สวัสดีคะ่ะนักธุรกิจที่รักทุกท่านนะคะวันนี้ก็มีข่าวต้องเรียกว่าข่าวดีมากๆเลยนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ที่เรารอคอยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเปิดตัวเนี่ย ไปกว่าที่เราคิดประมาณ2อเดือนด้วยเรื่องเรื่องของการรอแพคเกจจิ้งแล้วก็พายุนะคะทำให้เรือที่มาส่งแพคเกจจิ้งเนี่ยส่งได้ช้าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็อบไว้นานกันมากเลยนะคะแล้วก็เป็นความภูมิใจมากๆของเราในปีนี้ในการออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวนี้นะคะก็เท้าความนิดนึงนะคะว่าผลิตภัณฑ์ขายดีของเราไม่ลืมเลยนะคะก็คือไฮยาฟลีซีลัมที่คุณอ้ําเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาตัวนี้ขายดีไม่มีตกนะคะถามว่าคนที่ใช้ไฮยาฟรีซีลัมตัวแรก จะชอบอะไรนะคะก็บอกว่าเขาชอบความชุ่มน้ําแล้วก็ชอบความกระจ่างใสแล้วก็เนื้อเบาทีนี้เราก็มามีโจทย์คิดกันเหมือนกันว่าเออคนที่ใช้ไฮยา p ีซีรามเนี่ยอายุเนี่ยกว้างมากเลยตั้งแต่วัยรุ่นเขาก็ชอบนะคะอายุ 20, 30, 40, 5 0 50ทุกคนใช้หมดแต่ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในวัยที่จะต้องใช้อะไรที่เข้มข้นมากจริงๆเนี่ยเราจะทําอย่างไรดีนะคะโดยอาศัยที่คิดว่าเราคิดว่าไฮยาเนี่ยเป็นอะไรที่คนชื่นชอบด้วยและผลลั ในการใช้เนี่ยมันดีด้วยนะคะย้ำนะคะตัวเก่าคือไฮยาพีซีัม um, ซึ่งเน้นความกระจางใสเน้นความเนียนชุ่มน้ำนะคะก็มาถึงการที่เราก็เลยพัฒนาสูตรกันขึ้นมานะคะโดยการประสานของฝ่ายการตลาดกับาทางโรงงานนะคะว่าเราจะทําอะไรที่มันเข้มข้นมากมากได้ไหมแต่ว่ายังมีไฮยาและมีไฮยาในปริมาณที่มากขึ้นเยอะๆนะคะก็ะคือที่มาของขวดนี้ค่ะที่หมอบอกว่าเป็นข่าวดีของพวกเราในปีนี้และตัวหมอเองก็ใช้เป็นขวดที่2แล้วนะคะ ใช้โดยไม่ใช่ขวดจริงอะคะ่ะใช้ขวดที่เป็นขวดทดลองนะคะไฮยาซูเปอร์คอนเซนเทรตเซรั่มตัวนี้เนี่ยมีข้อดีอย่างไรข้อแรกเนี่ยเรายังใช้ไฮยาเป็นตัวนําแต่ใช้ได้ปริมาณที่เยอะกว่าไฮยาพีซซรั่มก ya, um, ่อนข้างมากนะคะอันนี้คงจะเน้นคนที่มีอายุ30กว่าปีขึ้นไปนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเรายังเติมหลายอย่างที่ที่เรียกว่าช่วยในเรื่องของความโครงสร้างของผิวที่แข็งแรงเช่นเพปไทด์นะคะ,ะ,คะเติมเซราไมายซึ่งต้องเรียกว่าเป็นวัตถุดิบที่มีมูลค่าสูงมากแล้วก็ล็อก น้ำเอาไว้นะคะเติมเบต้าโกขั้นที่ลดการอักเสบขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเองหมอก็บอกว่าหมอมันได้ลืมตัวเดิมนะคะเราใช้ไฮยาปีเซรัมก่อนแล้วก็มาใช้ไฮยา Super ร์คอนเซนเทรติตเซรั่มตัวนี้นะคะแล้วออกมาเนี่ยต้องต้องเรียกว่าความที่มันออกช้าค่ะเลยทําให้เราเนี่ยมีอาสาสมัครมาลองเนี่ยได้มากขึ้นเป็นร้อยๆคนแล้วทุกคนบอกเลยว่าโอ้ยมันว้าวมากเลยนะคะมันว้าวจริงๆว้าวแบบไม่ได้โม,ม้ไม่ต้องพูดอะไรมากเอาไปใช้แล้วรู้เลยนะคะเวลาใช้นะคะก็คือเราใช้ไฮยาปิตเซรั่มเหมือนเดิม หายาฟิเซีรล่าเวลาเราเปิดขวดเนี่ยเราจะหมุนเกลียวขวดแล้วก็บีบขึ้นมานะคะ1ห,หลอดหยดแล้วเราก็ใช้ใช่ไหมคะน,นี่ทุกท่านคุ้นอยู่แล้วแต่ขวดอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เขากำลังฮิตกันในโลกใบนี้นะคะเราจะไม่หมุนขวดนะคะเราจะกดมีปุ่มตรงกลางนิดหนึ่งนะคะกดที่ปุ่มพอกดปุ๊บดึงขึ้นเลยค่ะมันจะหลุดขึ้นมาแล้วเราก็บีบขึ้นมา1ห,หลอดหยดนะคะบีบใส่มือแล้วเวลาที่เราจะปิดขวดเราไม่ต้องหมุนเกลียวเช่นกันนะคะกดให้มันดัง ไปไหลายว่าจบนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้ด้วยกันนะคะอ,อ,อาจารย์เอ๋ดบอกว่าข้อดีแล้วก็เป็นจุดขายก็คือคําว่าเสริมเติมแล้วก็ล็อกนะคะเสริมก็คือว่าเสริมโครงสร้างที่แข็งแรงให้กับผิวเติมก็คือเติมความชุ่มชื้นนะคะและขณะเดียวกันก็ล็อกไม่ให้ความชุ่มชื้นเนี่ยมันสูญหายไปไหนนะคะตรงนี้หมอคิดว่าถึงจะออกช้าไปนิดหนึ่งนะคะแต่ก็ประมาณไปปลายเดือนตุลาคมเชื่อว่า ทุกๆสาขาก็จะมีนะคะอยากให้นักธุรกิจทุกท่านลองแล้วอย่าทิ้งตัวเก่านะคะใช้คู่กันค่ะใช้คู่กันแล้วจะเห็นเลยว่าความว้าวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับผิวหน้าแล้วเราจะดูเด็กขึ้นขาวขึ้นหน้าขาวกระจ่างใสตัวเนี้ยเขาเน้นความขาวกระจ่างใสแล้วตัวนี้เขาก็เน้นความเข้มข้นลดเลือนริ้วรอยนะคะแล้วก็ความอิ่มฟูแล้วก็ชุ่มน้ำด้วยนะคะเออใช้มาแล้วก็เลยอยากจะ พูดเองนะคะเพราะว่ามันมีความรู้สึกในใจว่าครั้งหนึ่งเนี่ยหมอเคยประทับใจแอสตาแซนแตินกระทั่งหมอเป็นพีเซนเตอร์โฆษณาที่ท่านได้เห็นนะคะผลิตภัณฑ์ทุกตัวของกิฟฟารีนดีหมดแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ตอนแรกที่ออกมาเนี่ยหมอก็คุยกับจันเอ๋นะว่ามันจะซ้ํากับตัวเก่าไหมจันเอ๋บอกว่ามันไม่ซ้ําหรอกเพราะว่ากลุ่มอายุก็ได้แล้วก็ ต้องเรียกว่าผลลัพธ์ก็ถึงแม้ว่าจะมีบางส่วนที่เกี่ยวพันกันแต่ก็มีบางส่วนที่เติมขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนใช้2ขวดดังนั้นก็เลยจะฝากข่าวดีแล้ะหมอก,ก็็เชื่อว่าทุกท่านจะทํางานได้ง่ายขึ้นสะดุกข,ขึ้นกับไฮยาซูเปอร์คอนเซนเทรตซีรั่มตัวนี้ค่ะสวัสดีค่ะ